บริเวณรอบระเบียงคด ปราสาทหิน สระกำแพงใหญ่ สร้างมาจากหินศิลาแลง ซะเป็นส่วนใหญ่ ภายในซุ้มประตูก็จะเป็น หินศิลาทราย นี่คือลักษณะของหินศิลาทราย ที่ทำเป็น ซุ้มประตู ส่วนพื้นแล้วก็กำแพงนี้ทำมาจากหินศิลาแลง นี่คือโครงสร้างของ ปราสาทหิน วัดสระกำแพงใหญ่ซึ่งเป็นปราสาทขอม ที่มีอายุ ร่วม หนึ่งพัน ปี เป็นโบราณสถาน เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่นี้ก็จะมี ศิลาจารึก ซึ่งเป็นอักษรขอม เป็นลายลักษณ์อักษรให้เห็น อยู่โดยกรมศิลปากรก็ได้ นำกระจก มาติดเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ตัวอักษรนี้มันเลือนหายไป ตามกาลเวลา ส่วนตรงกลางปราสาท